สวัสดีครับมาพบกับพวกเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับผม วันนี้น้องมากมีเตรียมความพร้อม จะเข้าโรงเรียนครับ <laughs> นี่อ่าเข้าโรงเรียน ดูครับ พ่อจะสอนเองเขาจะฟังพ่อไหม <laughs> ผมจะสอนเองครับ จะฝึกเอง แต่ก็ไม่ดื้อเท่าไหร่น่าจะง่ายอยู่ นี่สวัสดีจ้าจ้าก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนเร็ว จ้าสวย สวัสดีจ้าจ้าสวยอี <laughs> เนี่ยครับ อันนี้ฝึกตั้งแต่ <coughs> ยังกินนมอยู่ตอนนี้คือออกนมแล้ว อายุน้องก็ได้ ยี่สิบเอ็ดเดือนแล้วครับ ก็กินหญ้าเก่งแล้วอะไรแล้วก็ เตรียมพาน้องเข้าโรงเรียน ว่างๆครับช่วงโควิด ก็ <coughs> ฝึกเองครับ สอนลูกสอนลูกสาวเอง นะครับ เขาเรียกอะไรนะ home school home school เรียนที่บ้าน <laughs> นะครับ ฝึกเองฝึกความเคยชินแหละ แต่เขาก็ชินกับผมแล้วแหละครับไม่ไม่ไม่นี่เท่าไหร่ จ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อนไหนจ้ายังไง จ้ายังไงสวัสดีจ้าก่อน จ้าสวย เอ เอครับ ไหนสวัสดีจ้ายังไงจ้าสวย จ้าสวย จ้าสวย <laughs> ดูครับท่าสวัสดีโอ้ยคำนับ ถอนสายบัวด้วยลูกถอนสายบัวด้วยอ่ะสวัสดีสวัสดีจ้าสวัสดีจ้ายังไง สวัสดีจ้าจ้าสวย จ้าสวย จ้าเร็วดูอะ ครับจ้าสวย <laughs> เห็นในถังก็จะเอาดูครับดูครับดูความสามารถเฮ้ย เดี๋ยวพ่อป้อนนะลูกอ่ะ <laughs> อู้เนาะ นี่ครับ เตรียมความพร้อม เอ๊ะเอ๊ะ อร่อยไหมลูกอร่อยไหมจ๊ะอร่อยไหม อร่อยทำไงอร่อยทำไง เออดูครับ เออ เออ เอ้า หิวแรงป่ะ หืม หิวป่ะลูกก็ให้กินทั้งวันเลยได้วันนี้ดูดูขยะครับ กินหญ้าหมดไปรถเข็นหนึ่งละ อ่ะ ไหนสวัสดีก่อนสวัสดีสวัสดียังไง ดีสวย ดีสวย สวัสดี สวัสดีก่อน ไหนสวัสดียังไงเหรอ <laughs> ดูจะกินอย่างเดียวครับไม่ให้ทำไม่ทำเออเด็กคนนี้ สวัสดีก่อนสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า จ้าสวย จ้าสวย เอ้ย อุ้ยเนาะ ผมจนหัวถึงพื้นแล้วขอกินเออ จะแกล้งเขาเขาจะเดินตามไหมอุ้ยมาตาม <laughs> อุ้ยดูดูทำตา <laughs> ตาเหลือกอ้าอู เบิร์นเบิร์น ดูเอ้ย กินอย่างเดียว มามามา มา มา โอ้ยเนาะ <laughs> มามามามันอยู่ทางนู้นอ่ะมามา <laughs> ขวางไว้โอ้ดูครับจะกินอย่างเดียว ถ้าวิ่งหนีนะดูครับ ดูเพราะถ่ายวิดีโออยู่นะ ดูครับ เออนะ เด็กคนนี้นี่อ่ะอ่ะอ่ะ สวัสดีจ้าก่อน ดีจ้าสวย สวัสดีจ้าก่อน ดีจ้าแม่แม่ เอฟ ซี ก่อนเลย ดีจ้าแม่แม่ก่อน ดีจ้าเลยลูกดีดีจ้าดีสวยสวัสดีก่อน สวัสดีก่อนสวัสดี ดีสวยเออดีดีเอ นี่เนาะ เดี๋ยวให้กินหมดนี่เดี๋ยวจะไปเกี่ยวหญ้าให้เขากินครับตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้ว สี่โมงเย็นกว่า อ่า หาหญ้าอ่อนให้เขากินก่อน มอมแมมเลยครับยังไม่ได้พาอาบน้ำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะพาอาบน้ำ จากดำๆเมื่อก่อนตัวดำเมี่ยมในตอนนี้ เป็นช้างเผือกเฮ้ย เฮ้ย ไหนไปดีก่อนนะ ไปดีก่อนดีดีดีสวย ไปดีสวยดีสวย ดีสวย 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 ดี ดีโอ้โหครับท่าสวัสดีเฮ้ยเนาะ ครับ เอ้ยเด็กคนนี้ กินเก่งครับ นี่ครับอันนี้เป็นน้องน้องอะไรนะ น้องจริงใจ น้องถูกใจอะไรนี่แหละครับ เป็นน้องของพี่หนุ่มพี่หนุ่มสุรินทร์ แม่ของพี่หนุ่มนี่มีลูกเยอะมากครับมีลูกประมาณ เจ็ดแปดตัวได้แล้วมั้งครับ ลูกสาว ยังมีตัวเล็กยังติดแม่อยู่อีกตัวหนึ่ง น้องพี่หนุ่ม อ่าดีไปดีไปดี ดูครับมือ ดูมือจะเอาอย่างเดียวจับ ดีก่อนดีจ้าก่อนจ้าสวย จ้าสวย จ้าสวยจ้า จ้ากัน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 ดีจ้า เร็วดีก่อนดีสวย <laughs> นี่เด็กขี้โกงอ่า มือ อยากยื่นมาเอาอยากกิน อยากกินไหมเนี่ย ฮะ อยากกินไหมลูก อู้ย แน่นอน ดีสวย จับลุง ดีสวย ดีสวย จ้ากันจ้าสวัสดีจ้ากัน เตรียมความพร้อมครับจะเข้าโรงเรียนแล้ว โตแล้วโตเป็นสาวแล้วต้อง ต้องหาความรู้ติดตัว ออกยังนะไก่ จ้ากันจ้ากันจ้าสวย สวัสดีก่อนเอ้ย อยากกินมาก อยากกินแรง เอ้ยอร่อยไหม อร่อยไหม เอ๊ะเอ๊ะ มอมแมมมากเลย ทำไมหนูสกปรกแบบนี้ลูกนะไปเล่นตมเหรอ ไปเล่นขี้โคลนมาจากไหนฮะ จ้ากันจ้าสวยไปดีช่วยดีสวย ไปดีก่อนไปดีก่อนไหนทำไง ไปดีทำไงดี ไปดีก่อน ดีเอ้ย เอ้ยนะ กินเก่งแท้ฮะทำไมมันกินเก่งอย่างนี้ หืม โอ้ย ทำไมมันกินเก่งแท้ อันนี้กินทั้งวันครับวันนี้หาให้กินทั้งวันเลย มานั่งป้อนเขาอย่างนี้ครับ หญ้าก็ให้กิน เยอะ <coughs> กล้วยก็หมดไปหลายหวีแล้วครับ อ้อยอีก อ้อยก็หมดไปหลายต้นแล้ว เรื่องกินเนี่ยไว้ใจได้ครับ กินแล้วไม่ทำงาน <laughs> จ้ากันจ้ากัน ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชม คลิปใหม่ๆจาก ช่องน้องมากมีด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ